ครับผมวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกหนึ่งรุ่นนะครับผมของค่าย ISUZU นะครับผมคันนี้เลยนะครับเป็น ISUZU DMAX เครื่องยนต์ 2.5S ตัว Space Cab นั่นเองนะครับผมคันนี้สวยงามมากเราแต่งให้เรียบร้อยเลยนะครับอย่างสวยเลยปี 2013 นะครับส่วนราคาค่าตัวตั้งขายอยู่ที่ 275,000 บาทนะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์รับรถไปใช้ได้เลยนะครับหรือว่าซื้อสดนะครับผมก็รับรถพร้อมเล่มไปได้เลยพร้อมๆกันเลยนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมภายนอกภายในของ ISUZU DMAX คันนี้นะครับผมจะสวยงามอย่างไรบ้างตามผมมาเลยครับผมเชิญเลย จะไปชมรอบๆคันนะครับผมของเจ้า ISUZU DMAX คันนี้นะครับผม 2.5S นะครับผม รุ่น Space Cab นะครับผมอย่างสวยเลยนะครับคันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับผมหน้าเต็ม 40 รอบคัน 60% นะครับผมแล้วก็ล้อแม็กขอบ 18 นิ้วนะครับอย่างสวยเลยครับขวัญใจวัยรุ่นสุดๆนะครับผมคันนี้ นี่ครับผมอันนี้ก็คือ ไม่ต้องไปโหลดแล้วนะเราทำให้เรียบร้อยเลยคือจริงๆเจ้าเดิมนะครับผมเขาโหลดมาพร้อมแล้วก็ติดล้อแม็กให้เรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ติดกันสาดให้เรียบร้อยเลยคันนี้อย่างสวยเลยถ้าท่านไหนที่สนใจก็ ทักเข้ามาหรือว่ามาทดลองขับที่โชว์รูมของเราได้เลยนะครับผมเริ่มจากไฟหน้านะครับผมนี่ไฟหน้าเราขัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่แล้วก็กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ตัดด้วยโลโก้สีแดงนะครับผมอย่างสวยเลยคือตอนนี้เราทำขัดสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไฟหน้าทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับผมคันนี้นี่ ก็เหมาะสำหรับซื้อสดก็ได้นะครับผมก็ราคาไม่แพงปี 2013 นะมาดูแม็กและยางนะครับผมแม็กและยางก็คันนี้นะครับผมก็จะเป็นขอบ10ขอบ18นะครับผม2255นะครับผม 45R18 นะครับผมนี่ครับก็คือไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วครับยางก็วิ่งได้นานๆเลย 40,000 50,000 กิโลสบายๆนะครับ นี่ครับอันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวดูภายในกันนิดนึงนะครับ นี่ภายในก็เป็นหน้าจอนะครับผมเป็น Android นะเขาเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วครับผมเป็นหน้าจอ Android เกียร์ manual นะครับผมแอร์นะครับผมแอร์เย็นเจี๊ยบอยู่เลยนะปี 2023 คันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบตอนนี้เป็น Space Cab นะครับผม cab เปิดได้นะครับนี่ครับก็คือขึ้นลงได้สะดวกสบายนะครับผมก็คล้ายๆกับ4ประตูแต่ราคาไม่แพงนะครับผมค่าจดค่าภาษีก็ปีหนึ่งก็ 1,050 บาทครับผมประมาณนี้นะ 1,050 บาทนี่ครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังเป็นอย่างไรบ้างนี่ครับ นี่ก็คือจะลดลงมานิดหน่อยนะจากตัวรถนิดหน่อยเองแต่ก็จะเสี่ยงก่อตำรวจนิดนึงนะครับผมต้องแจ้งก่อนว่าขวัญใจวัยรุ่น ก็คือเขารู้ดีอยู่แล้วนะครับ <laughs> นี่ด้านหลังก็ไฟท้ายนะครับผมเราขัดให้เรียบร้อยเลยเนื้อสีเดิมๆนะครับผมสวยๆเลยสีขาว นี่กระบะ liner ก็คือติดตั้งพร้อมเลยรับไปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับผมว่าเลขไมล์คันนี้วิ่งไปเท่าไหร่แล้วนะครับ เหมาะสำหรับไปใช้งานนะครับผมก็แนะนำ